พฤติกรรมการใช้สารกระตุ้นต้องห้ามในกีฬาเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ การลงโทษนี้สมควรได้รับอย่างเต็มที่สำหรับทั้งไทยและอินโดนีเซีย เพราะกีฬาทุกชนิดต้องการความเป็นธรรมและความเป็นมืออาชีพ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งนะครับ พบกันอีกเช่นเคยกับรู้เขารู้เรา จากกรณีที่องค์กรต่อต้านการใช้สารต้องห้ามโลก หรือ WADA ประกาศไม่ให้การรับรองประเทศไทย เนื่องจากไม่ปฏิบัติตามกฎของ WADA ที่ต้องการให้แยกหน่วยงานตรวจสอบตรวจสารกระตุ้นเป็นอิสระ ล่าสุดสหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือ เอ เอฟ ซี ออกมายืนยันอย่างเป็นทางการว่า ทัพช้างศึกของเรา ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม จะไม่สามารถใช้ธงชาติไทยและเปิดเพลงชาติไทยในสนามได้ ในศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกที่ประเทศมองโกเลีย ในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม หลังจากถูกองค์กรต่อต้านสารกระตุ้นโลกหรือ WADA ลงโทษแบน เนื่องจากผิดข้อปฏิบัติใช้สารกระตุ้นเป็นเวลาหนึ่งปี แต่อย่างไรก็ตาม ทาง เอ เอฟ ซี ก็ยังอนุญาตให้ทีมชาติไทย ใช้ธงที่มีตราสมาคมกีฬาฟุตบอล หรือสมาคมกีฬาภายในประเทศได้ นอกจากทัพช้างศึกของเราแล้ว ก็ยังมีเพื่อนรักอย่างอินโดนีเซีย และเกาหลีเหนืออีกด้วยที่โดนแบนเช่นกันเหมือนกับไทยเรา ทีนี้เราลองไปดูความคิดเห็นของเพื่อนบ้านอาเซียนกันบ้างนะครับว่า พวกเขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง กับกรณีการโดนแบนในครั้งนี้ของไทยและอินโดนีเซีย และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราลองไปฟังกันเลยครับ เมื่อที่คอมเมนต์แรกนะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า มันไม่ใช่ว่าไทยกับอินโดนีเซียใช้สารกระตุ้นจึงโดนแบน แต่ WADA ให้แยกองค์กรการตรวจสารกระตุ้นออกจากการเมืองอย่างเป็นอิสระ ห้ามการเมืองเข้าไปยุ่งเกี่ยว แต่ไทยและอินโดนีเซียทำไม่ได้ตามที่ WADA กำหนด จึงถูกแบนหนึ่งปี ส่วนไทยเคยใช้สารกระตุ้นในกีฬายกน้ำหนัก และก็พ้นโทษแล้วในเวลานี้ เรื่องนี้ไม่ใช่เพราะโดนลงโทษเพราะใช้สารกระตุ้นแต่อย่างใด แต่เพราะไทยและอินโดนีเซียไม่สามารถทำตามที่ WADA กำหนดได้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า ประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งชาติ หรือ เอ็น โอ ซี ที ของไทย ท่านกำลังหลับอยู่ คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้เป็นคอมเมนต์ของชาวเวียดนามนะครับ เขาได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ว่า พฤติกรรมการใช้สารกระตุ้นต้องห้าม ในกีฬาเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ การลงโทษนี้สมควรได้รับอย่างเต็มที่สำหรับทั้งไทยและอินโดนีเซีย เพราะกีฬาทุกชนิดต้องการความเป็นธรรมและความเป็นมืออาชีพ คอมเมนต์ถัดมานะครับ นี่ก็อาจเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้พวกเขามีเหรียญหลายเหรียญจากการฉีดสารกระตุ้นหลายๆครั้งที่ผ่านมา หลังจากคอมเมนต์นี้นะครับ ก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์นี้ว่า มันไม่เกี่ยวกับนักกีฬาอินโดนีเซียใช้สารกระตุ้น เพราะอินโดนีเซียได้ส่งเอกสารเกี่ยวกับตัวอย่างสารกระตุ้นไปแล้วในปีนี้ ส่วนท่านต่อมานะครับ ได้มาแสดงความคิดเห็นว่า คุณรู้ปัญหาหลักเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไม่ ถ้าคุณไม่รู้แน่ชัด คุณก็ไม่ควรพูด ท่านต่อมานะครับ ทั้งอินโดนีเซียและประเทศไทย ต่างก็ไม่ได้โดนแบนเพราะใช้สารกระตุ้น ขอให้คุณเข้าใจตรงนี้ก่อน และท่านสุดท้ายนะครับ ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในประเด็นข้างบนว่า ก่อนแสดงความคิดเห็นใดๆ โปรดอ่านปัญหาทุกครั้ง เราไม่คิดโกงหรือใช้สารกระตุ้น คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าทั้งประเทศไทยและอินโดนีเซีย คอมเมนต์ถัดมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า น่าเสียดายจริงๆ สำหรับประเทศที่ยิ่งใหญ่อย่างอินโดนีเซีย ซึ่งมีประชากรเกือบ สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านคน แต่เมื่อมีการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติ คุณก็ไม่สามารถโบกธงแห่งความศักดิ์สิทธิ์ อย่างธงสีแดงหรือสีขาวผืนนั้นได้ นี่เป็นความผิดของใคร คอมเมนต์ถัดมานะครับ นี่หมายความว่าพวกเขาใช้สารกระตุ้นงั้นเหรอ และนั่นก็คือเหตุผลหนึ่งที่พวกเขาได้รับเหรียญมากมายขนาดนั้นเหรอ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า ไม่ต้องกังวลไปพี่ชาย อินโดนีเซียยังสามารถใช้ธงที่เรียกว่าโปแลนดีเซียได้เสมอ คอมเมนต์ถัดมานะครับ และในซีเกมและเอเชียนเกมล่ะ พวกเขาต้องใช้ธงเหมือนอย่างรัสเซียหรือไม่ ถัดมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า เราจะยังคงอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ประเทศไทยและอินโดนีเซีย คอมเมนต์ถัดมานะครับ โลโก้ของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย หรือ เอฟ เอ ที มันดูตลกดี ฉันทำได้แค่จินตนาการ คอมเมนต์ต่อมานะครับ เป็นคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซีย ที่เขาได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ว่า นี่คือเหตุผลที่ฉันเกลียดองค์กรต่อต้านสารกระตุ้นนี้ หลังจากคอมเมนต์นี้นะครับ ก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์นี้ว่า มันน่าขำ WADA ทำทุกอย่างที่ต้องทำ เพื่อการแข่งขันที่ยุติธรรมที่สุด ท่านถัดมานะครับ เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า แต่พวกเขาก็ไม่ยุติธรรมเอาเสียเลย อันที่จริงไม่มีนักกีฬาของเราคนใดที่ใช้สารกระตุ้น แต่เป็นเพราะการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นกับประเทศของเรามาก่อนหน้านี้ จึงทำให้อะไรหลายๆอย่างมันดูยากกว่าปกติ คอมเมนต์ถัดมานะครับ เอ เอฟ เอฟ Beach Soccer Championship สองพันยี่สิบเอ็ด เอ เอฟ เอฟ Cup สองพันยี่สิบเอ็ด เอ เอฟ ซี Cup สองพันยี่สิบสอง เอ ซี แอล สองพันยี่สิบสอง ซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด เอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง รอบที่สาม เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือก รายการเหล่านี้ด้วยใช่ไหมที่พวกเขาจะถูกแบน คอมเมนต์ถัดมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า มันคือประสบการณ์ใหม่สำหรับทั้งคู่ เช่นเดียวกับรัสเซีย มันเกิดจากการแหกกฎและห้ามเข้าร่วมงานแข่งขันระดับนานาชาติ คอมเมนต์ต่อมานะครับ แค่คิดว่านี่เป็นบทเรียนก็พอแล้ว จะได้ไม่เกิดปัญหาเหล่านี้ขึ้นอีกภายหลัง คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า ธงขาวของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย คือธงที่สื่อถึงการขอยอมแพ้ การแพ้ศึกนั่นเอง และมาถึงคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า ทำไมอินโดนีเซียถึงถูกคว่ำบาตร ทั้งหมดนี้เกิดขึ้น เนื่องจากการส่งตัวอย่างการตรวจสารกระตุ้นไปยัง WADA ล่าช้า เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และเท่าที่ฉันรู้ อินโดนีเซียยังสามารถเป็นเจ้าภาพระดับนานาชาติได้ แต่เราถูกแบนเรื่องการใช้ธงประจำชาติเท่านั้น สถานการณ์นี้มันทำให้คิดถึงความหลังความทรงจำในอดีต ก่อนหน้านี้ที่เราถูกฟีฟ่าคว่ำบาตร เนื่องจากปัญหาภายใน และไม่สามารถลงเล่นการแข่งขันนานาชาติได้ แต่ยังไงซะก็ยินดีต้อนรับธงใหม่สำหรับสมาคมฟุตบอลแห่งอินโดนีเซีย ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของชาวอาเซียนเพื่อนบ้านเรา ที่มีต่อการแบนทีมชาติไทยและอินโดนีเซียของ WADA ก่อนจบคลิป ผมฝากคำถามให้เพื่อนๆช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะครับว่า เพื่อนๆคิดว่าการแบนในครั้งนี้จะส่งผลต่อฟอร์มการเล่นของน้องๆใน เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม ที่ประเทศมองโกเลียไหมครับ ในกรณีที่ไม่สามารถใช้ธงและร้องเพลงชาติไทยได้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ผมก็จะตามอ่านทุกคอมเมนต์เลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ผมฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญนะครับฝากกดกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสาร และคอมเมนต์ที่น่าสนใจ ที่ผมนำมาฝากในครั้งต่อๆไป สุดท้ายหากมีอะไรที่ผิดพลาด เกี่ยวกับคลิปหรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งในคลิปนี้ ผมก็ต้องขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับ และก็หวังว่าเพื่อนๆจะฟังเพื่อความบันเทิง สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ